สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ มีข่าวคุณแม่ตั้งครรภ์ที่สุขภาพดีทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกในครรภ์ค่ะ แต่พอไปถึงเวลาคลอดกลับเสียชีวิตกระทันหันค่ะ จากภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอด สงสัยเหมือนกันไหมคะว่าภาวะนี้คืออะไร เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมถึงได้ร้ายแรงขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปคุยกับคุณหมอเอก นายแพทย์เอกชัย เพียรศรีวัชรา รองอธิบดีกรมอนามัยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาขอความรู้จากคุณหมอค่ะ ในเรื่องของภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอดค่ะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ภาวะน้ำคร่ำอุดกั้นปอด หรือบางทีก็เรียกว่าเส้นเลือดอุดตันจากน้ำคร่ำภาษาอังกฤษก็คือ amniotic fluid embolism ซึ่งเป็นภาวะที่ร้ายแรงแบบหนึ่ง เกิดจากการที่ มีภาวะแทรกซ้อนในระหว่างการตั้งครรภ์อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์หรือว่าในระหว่างการคลอด หรือว่าหลังคลอดก็ได้ แล้วที่เราพบกันบ่อยที่สุดก็คือในช่วงกระบวนการคลอดนั่นแหละนะครับ สาเหตุก็เกิดจากมีการหลุดรอดของเซลล์ของทารก หรือว่าขนของตัวเด็กเนี่ยหรือบางทีก็น้ำคร่ำเองเนี่ยหลุดลอดเข้าไปในกระแสโลหิตของมารดา ซึ่งจริงๆไม่ควรจะหลุดลอดเข้าไป สาเหตุก็อาจจะเกิดจากภาวะที่มีโรคลอกตัวก่อนกำหนด หรือบางทีก็อาจจะเกิดจากมีภาวะแทรกซ้อน เช่น มีมดลูกฉีกขาดในระหว่างการคลอด หรือว่าหัตถการบางอย่าง เช่นเรามีการเจาะน้ำคร่ำหรือในระหว่างการทำหัตถการการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งเหล่านี้หลุดรอดเข้าไป พอเวลาหลุดรอดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปเกิดปฏิกิริยาในร่างกายของแม่ทันที ทางด้านภูมิคุ้มกันของแม่เองไปกระตุ้นทำให้เกิดสารเคมีหรือเซลล์บางอย่างเนี่ยทำให้แม่เนี่ยเกิดปฏิกิริยาแพ้อย่างรุนแรง แล้วก็นอกจากนี้ครับก็จะทำให้เกิดการแข็งตัวที่ผิดปกติของแม่กระจายไปทั่วร่างกาย แล้วถ้าไอสารที่มัน เป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดเข้าไปในกระแสโลหิตเข้าไปที่ปอดก็จะไปอุดกั้นปอด ก็แม่ก็จะมีอาการหายใจลำบากเหนื่อยมาก มีอาการหน้าเขียวเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงไม่พอ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะสำคัญเช่นปอดหรือสมองนะครับทำให้อวัยวะในร่างกายเนี่ยล้มเหลวไปหมดเลย แล้วถ้าเป็นแม่มากแม่ก็จะเสียชีวิตทันที ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์จะต้องตรวจสอบให้ได้และรีบช่วยเหลือให้เร็วที่สุดที่จะยื้อชีวิตมารดาและช่วยชีวิตแม่และลูกได้ทันท่วงที
แสดงว่าความรุนแรงของภาวะนี้เนี่ยก็คือสามารถทำให้มารดาแล้วก็เด็กในครรภ์เสียชีวิตได้เลยแล้วแบบนี้มีวิธีการตรวจพบก่อนไหมคะคุณหมอ
เสียชีวิตทั้งคู่ได้ คือณขณะนี้เทคโนโลยีทางปัจจุบันเรายังไม่สามารถที่จะทำนายล่วงหน้าหรือตรวจล่วงหน้าได้ เราเพียงแต่ว่าต้องใช้วิธีการป้องกันนะครับ เช่นเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นสูงในแม่ที่มีภาวะแทรกซ้อน หรือว่า ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยมีครรภ์เสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องแนะนำครับว่าเราจะต้องมีการฝากครรภ์ที่ดีแต่เนิ่นๆ เพื่อให้แพทย์หรือพยาบาลที่ดูแลในคลินิกเนี่ยได้ทำนายว่ามีครรภ์เสี่ยงสูงแบบนี้ ถ้าไม่ดูแลให้ดีก็มีสิทธิ์ที่อาจจะเกิดภาวะแบบนี้ได้ถึงแม้ว่ามันเป็นภาวะที่ไม่ได้เกิดบ่อยนะเกิดน้อยมาก แต่เกิดแล้วรุนแรงมาก ตรงนี้ก็อยากจะให้คำแนะนำว่าต้องมีการประเมินตั้งแต่ทีแรกที่มีการฝากครรภ์หนึ่งฝากครรภ์เมื่อรู้ตัวว่าเราตั้งครรภ์ให้รีบไปฝากครรภ์เลย และเมื่อไปฝากครรภ์ปุ๊บแพทย์พยาบาลจะประเมินครับว่าคุณมีความเสี่ยงขนาดไหน ถ้าพบว่าเป็นครรภ์เสี่ยงสูงเนี่ยก็จะได้รับการดูแลอีกแบบหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการแทรกซ้อนรุนแรงในระหว่างการคลอดหรือหลังคลอด ก็จะสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณแม่เองก็ต้องดูแลตัวเองในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ปกติดี หรือในกลุ่มที่มีครรภ์เสี่ยงสูงครับก็หลักทั่วๆไปเลยก็คือรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการทั้ง 5 หมู่ กินผักผลไม้มากๆ แล้วก็ดื่มน้ำนะครับให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 7-8 แก้ว นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในสตรีมีครรภ์อาจจะต้องนอนมากขึ้นกว่าในกลุ่มทั่วๆไป ถ้ามีโอกาสนอนกลางวันได้ก็แนะนำให้นอนนะครับเรื่องของความเสี่ยงต่างๆ ที่ควรจะหลีกเลี่ยง เช่น บุหรี่แอลกอฮอล์นี่อย่าไปแตะเลย แล้วก็เรื่องของชากาแฟ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะไปรับประทานหรือดื่มนะครับน้ำผลไม้ดื่มได้นะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้เพียงพอ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบง่ายๆ เช่นเล่นโยคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การเดินหรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบว่ายน้ำเราก็แนะนำให้ว่ายน้ำได้เช่นกันนะครับรวมไปจนถึงถ้ามีอะไรที่ผิดปกติต้องให้รีบไปพบแพทย์ทันที แล้วก็อย่าลืมที่จะฝากครรภ์ตามกำหนดนัดทุกครั้ง มีการตรวจเลือด มีการฉีดวัคซีนตามกำหนดทุกครั้งนะครับ แล้วก็รับประทานยาบำรุงที่ให้ไป ซึ่งยาบำรุงที่สตรีมีครรภ์ได้ไป มียาบำรุงเลือด จะมียาพวกไอโอดีน เหล่านี้เขาเรียกว่าไตเฟอร์ดีนมี 3 อย่างนะครับ ก็รับประทานเพื่อที่จะบำรุงร่างกายไม่ให้เกิดภาวะเลือดจาง อันนี้ก็จะสามารถอย่างน้อยก็ชัวร์ๆแหละครับว่าเราสามารถป้องกันได้ทุกเรื่องรวมไปจนถึงเรื่องของภาวะการอุดกั้นปอดจากน้ำคร่ำนะครับ
น้ำคร่ำค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงคุณแม่ที่กำลังมีความกังวลในเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากถึงคุณแม่ทุกคนรวมไปจนถึงคุณพ่อและครอบครัวนะครับว่าภาวะเรื่องของ amniotic fluid embolism หรือภาวะอุดกั้นปอดจากน้ำคร่ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับเกิดขึ้นยากมาก ถ้าเรามีการเตรียมตัวในขณะตั้งครรภ์ฝากครรภ์ที่ดี ได้รับการดูแลจากบุคลากรทางการแพทย์หรือสาธารณสุข ไปฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอนะครับมีการวางแผนที่ดีว่าจะคลอดที่ไหนในโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความพร้อม และก็ปฏิบัติตัวตามที่ได้ให้คำแนะนำไปทั้งหมดนะครับเราก็จะสามารถมั่นใจ ว่าเราจะสามารถคลอดได้อย่างปลอดภัย มีภาวะแทรกซ้อนได้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยรวมไปจนถึงภาวะนี้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะสำหรับสาระความรู้ดีๆ ที่นำมาฝากคุณแม่ค่ะ
ครับ
สำหรับคุณแม่ค่ะ ควรที่จะฝากครรภ์ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตั้งครรภ์ค่ะ เพื่อที่จะได้ประเมินอาการและรับมือกับภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์และช่วยลดความเสี่ยงอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยในครรภ์ค่ะ